การส่งเสริมสุขภาพแม่บ้าน Walk and Run มาครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 เราก็เปลี่ยนแบบนะคะเปลี่ยนคอนเซ็ปต์จากที่เราได้เริ่มต้นนะคะ เราก็สะสมการสะสมก้าวซึ่งมีความสม่ำเสมอนะคะสม่ำเสมอ อย่างต่อเนื่องนะคะนี่คือสิ่งที่เรา เป็นวัตถุประสงค์และเป็นเป้าหมายที่เราทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อบ้านแม่บ้านทุกคนนะคะที่มีความต่อเนื่องนะคะ ทะลุเป้า200ขึ้นไปทุกครั้งนะคะและในครั้งเราเหลืออีก4ครั้งใช่ไหมคะ
ครับเรียนเชิญสาวงามผู้อัญเชิญรางวัลนะครับขอแสดงความยินดีนึกย้อนถึงวันที่เราแข่งอะไรนะดรัมเมเยอร์
ต้องทำอะไรต้อง ใช่ไหมคะตอนนั้น
จำได้ไหมครับ
ประชากร
วันนี้ก็เด็ดเช่นเดียวกันนะครับในแต่ละสีดูนักกีฬาพร้อมมาก ต้องพกนกหวีดมาด้วยบอกว่าอยู่ก่อนฟังก่อน
ทุกคนต้องฟังพิธีกร
ทุกคนต้องฟังกติกาก่อนนะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เราอยากจะนำพาทุกท่าน
มาจากโอเอค่ะอาจารย์
โอ้โห
ขอเช็ค sound เสียงก่อนได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับเอาฝั่งไหนก่อนดี
ขออนุญาตเช็คฝั่งไหนก่อนคะอาจารย์
เอาฝั่งสีนี้นะครับเพราะว่าเรามองมานี่ครับยินดีต้อนรับนะครับ เดี๋ยวให้ท่านคณะกรรมการได้นั่งพักสักครู่หนึ่ง
ได้พักผ่อนก่อนนะคะ
ก่อนที่จะนำเข้าสู่ช่วงของการแข่งขันกีฬาฮาเฮนะครับ
ขณะนี้นะคะพี่โอ๊ตมาถึง
นั่งลงค่ะท่านอื่นนั่งลงนะคะขอคู่นั้นคู่เดียวค่ะ
กระซิบใหม่ใช่ไหม
ขออนุญาตนะคะอาจารย์
เอาคู่เดียวโอเค
คู่นั่งลงค่ะเหลือคู่เดียวค่ะ
โอ้โห โดดเด่นและกดดันมากเลยนะคะทำแบบนี้
มีคู่อื่นไหมคะมีคู่อื่นอีกไหมคะที่แบบ
มีคู่ไหนที่จับได้พร้อมกันอีกไหมครับ
มีไหมคะ
ขอแบบรวดเร็วกระชับเวลา
หัว ตูดหัว ไหล่เข่าหัว แก้ว
ค่ะต่อไปอ่ะเกมต่อไป
เกมที่สอง
ไม่มีแก้ตัวนะคะจบแล้วค่ะ
ไม่ เลยค่ะ
เกมแรกจบแล้วนะกรรมการนับคะแนนแล้วนะคะ
เกมที่สองครับเกมที่สอง
เกมที่สอง
ครับ
เรานะคะด้วยความที่เราวันนี้เราจะใช้ความเงียบค่ะเราจะไม่พูดกีฬาจะพูดไม่ได้นะคะเพราะนักกีฬาจะใช้ปากและจมูกในการปักหมดยืนค่ะนักกีฬาทั้งหมดยืนนะคะ แล้วก็ให้นักกีฬานะคะถอยหลังไปอยู่เก้าอี้ตัวหลังนะ
ถอยลงไปนะครับให้คนแรก
ตลอดเลยค่ะ
แพทพี่พยายามทำแล้วพี่ทำไม่ได้
ต้องเป็นแพทแล้วล่ะ
พี่นกแก้วอันนี้ คุณไปเติมโบมา
อ๋อไม่ได้ค่ะ
ทำไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
สาธิตครับให้คนที่หนึ่งเป็นคนสาธิตเอามือไขว้หลังมือไขว้หลัง
มือให้หลังค่ะ
เออ แล้ววิ่งมา
นี่ซ้อมก่อนใช่ไหมคะอาจารย์ขอซ้อมก่อน
ให้หมายเลขแรกเอา
โอเคถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ช่างภาพคะช่างภาพคะ รบกวนนั่งลงได้ไหมคะ
ช่างภาพค่ะ ช่างภาพด้านข้างได้ไหมคะขอเป็นด้านข้างที่บวชได้ไหมคะขอด้านข้างเท่านั้นนะคะก็ช่างภาพค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วฟังเสียงก่อนนะคะฟังเสียงเพลงเดี๋ยวกรรมการให้สัญญาณนะคะขอเพลงค่ะขอเพลง
คะแนนแรก10 คะแนนแรก
เอาไปเริ่มใหม่ครับเอาไปเริ่มใหม่
10 คะแนนแรก10 คะแนนแรก
ไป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  เร็ว เร็ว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  โอ้สีเหลืองลงแล้วสีเหลืองลงแล้ว
สีเขียวสีเขียว สีเขียวไปเริ่มใหม่ไปเริ่มใหม่
สีเหลืองลงอีกแล้วสีเหลืองลงอีกแล้ว สีแสดยังไม่ลงสีแสดยังไม่ลง สีแดงลงแล้วสีแดงลงแล้ว
สีเขียวสีเขียว
สีชมพู
สีเขียว
สีชมพู
ชมพูเป็นไง
ชมพูไง
สีชมพูสีชมพูสีชมพู ชมพู
ชมพูกรรมการ
ไปเริ่มใหม่ ชมพูไปเริ่ม
แดงอีกแล้ว
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
สีเขียวว่าไงสีเขียวสีเขียวว่าไงเขียวสีเขียวลงแล้ว
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน อ่ะลงลงลง อ่ะลง ลง ลงแล้ว
โอ้โห สีเหลืองยังไม่ลงสีเหลืองไม่ลง
สีชมพูอีกแล้วสีชมพูอีกแล้ว ชมพูอีกแล้ว
ชมพู ชมพูลงแล้ว เดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวว่าไง
สีแดงลงอีกแล้วสีแดงลงอีกแล้ว
อ่ะคนไหนลงแล้วนั่งเลยนะ
ชมพูว่าไงชมพูชมพู สีเขียวสีเขียว สีเขียวสีเขียว
สีแดงไปเริ่มใหม่ไปเริ่มใหม่
สีเขียว สีฟ้าว่า สีฟ้าสีฟ้า สีฟ้า
ฟ้า ฟ้า ฟ้า
สีฟ้าสีฟ้า
ฟ้าลงไปแล้ว
ลงแล้ว
แดงว่าไงแดงว่าไง สีแดงก็มีท่ายากนะมีท่ายาก
สู้มากสู้ชีวิตมากตอนนี้
เขียวเหลืองไปเริ่มใหม่เขียวเหลือง
สีเขียวเหลืองเหลือเต็มเลยเหลือเต็มเลย
เขียวเหลือง
เขียวเหลืองได้นะคะได้นะคะเขียวเหลืองเขียวเหลืองเขียวเหลือง
สีไหนเสร็จแล้วนั่งลงนะคะสีไหนเสร็จแล้วนั่งลง
ตอนนี้เท่าที่วัดด้วยสายตาสีชมพู
สีแสดว่าไงสีแสดว่าไงสีแสดว่าไง
ชมพูน่าจะเหลือน้อย ชมพูไปเริ่มใหม่ไปเริ่มใหม่
สีฟ้า สีฟ้าจะหมดแล้วสีฟ้าจะหมดแล้วสีฟ้าจะหมดแล้ว สีฟ้าจะหมดแล้ว สีเหลืองเขียวว่ายังไงคะสีเหลืองเขียว โอ้ย โอ้ย
จบไปหนึ่งเพลงแล้วนะจบไปหนึ่งเพลงแล้วนะ
จบไปหนึ่งเพลงเปิดต่อเลยค่ะ
ชมพูไปเริ่มใหม่ไปเริ่มใหม่
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ สีเหลืองเขียว
เหลืองเขียวเหลือกี่คน
โรงพยาบาลค่ายเหรอว่ายังไงบ้างโรงพยาบาลค่าย
สีแสดหมดแล้ว
สีแสดหมดแล้วสีแดงคนสุดท้ายนะคะสีแดงสีแดงคนสุดท้ายของสีแดง คนสุดท้ายของสีแดง ทุกคนรอโรงพยาบาลค่ายก่อนนะคะทุกคน
รอลุ้นค่ะรอลุ้นค่ะรอลุ้น
ส่วนตะกร้านั้นไม่ต้องทำอะไรวางไว้เฉย
เอาลูกโป่งใส่ตะกร้าไว้นะคะ
ในขณะที่ท่านต้องสวมใส่กางเกงถือกางเกงไว้และหยิบลูกโป่งไปหยิบลูกโป่งไว้ โยนลูกโป่งขึ้นแล้วค่อยเริ่ม
นะคะนักกีฬาหยุดก่อนนะคะฟังกติกาเมื่อใส่กางเกงเสร็จแล้ว 3 2 1
เร็ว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 
สู้ค่ะ สู้ค่ะ
เร็วค่ะ
สู้ค่ะ
เร็วค่ะเร็วค่ะ
สู้ค่ะ
เร็วค่ะ
สีไหนคะ
เอาลูกโป่งมาเก็บเอาลูกโป่งมาเก็บเอาลูกโป่งมาเก็บ
สีไหนใส่ได้
เอากางเกงไปให้เพื่อนเอากางเกงไปให้เพื่อน
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด
เอากลับไปเลย เอาลูกบอลมาค่ะวิ่งไปเลยค่ะวิ่งไปเลยค่ะ
เอากางเกงไปให้เพื่อน สีชมพูคือพี่ชอนะคะสีชมพูคือพี่ชอ
พี่ชอบค่ะพี่ชอบสู้สู้
เอาพี่ชอบพี่ชอบ
พี่ชอบสู้สู้
พี่ชอสู้เขาพี่ช
พี่โจ้ใส่กางเกง
เมื่อกี้พี่ชี้หน้ากรรมการด้วยค่ะ
เอ็มซีหน้ากรรมการค่ะพี่พี่อ๋องสู้สู้พี่อ๋องขาพี่อ๋องสู้สู้ โอเคค่ะใส่กางเกงพี่ พี่ใส่กางเกงใส่กางเกง
สีแดงอะไรคะสีแดงสีแดง
บอกแกเอาขึ้นสูง เอาตีขึ้นสูงเลย ตีขึ้นสูงตีขึ้นสูงตีขึ้นสูงเลยตีขึ้นสูงครับตีขึ้นสูง
สีเหลืองสีเหลือง
ตีสูงไปเลย
สีเหลือง
ตีขึ้นสูง
สีเหลือง เอาเกมไปให้เพื่อนนะคะเอาเกมไปให้เพื่อน
ไปแล้วพี่วิ่งวิ่งวิ่ง
ใส่ไปขา
ฉันรู้แล้วว่าสีชมพูเป็นห่วงต่อทุกคน
ขึ้นสูงครับตีขึ้นสูงครับเอาขึ้นสูงเลย ตีสูงตีสูงตีสูงเลยสูง ตีสูงไป สูง ตีสูงไปตีสูงไป มันต้องตีสูงไปเลย
สีฟ้ากับสีน้ำเงินทำอะไรคะสีฟ้ากับสีน้ำเงินทำอะไรกัน สีฟ้ากับสีน้ำเงิน
เออนั่นแหละเออนั่นแหละเออเอาสูงสูง สูงสูงเออ
สีน้ำเงินดอกสูงสูงก็ได้ดอกสูงสูง
อย่าบอกเขาอย่าบอกเขา สีชมพูไปแล้วสีชมพูไปแล้ว
สูงสูง สูงเออนั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละ เฮ้ยระวังระวัง
สีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองคนเพื่อน สีแดงสีแดง สีแดงยังไงสีน้ำเงิน
สีชมพูสีชมพูอาจารย์สู้เขาอาจารย์สู้เขามอสด้วยกันมอสด้วยกัน
อ๋อเชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนหน่อย
อาจารย์สู้สู้อาจารย์สู้สู้
พี่น้องแก้วค่ะสีชมพูไม่น่าจะเลย
เล่นบอลค่ะเล่นบอลเล่นบอล เล่นเกมนะคะ
สีเหลืองที่หนึ่งนะคะสีแสดที่หนึ่งสีแสดที่หนึ่งสีแสดที่หนึ่งนะคะ
เร็วเร็วสีน้ำเงิน
สีชมพูคุณนายนี้เร็วๆคุณนายนี้เร็ว
ตีลอยไปเลย
สูงสูง
เออนั่นแหละเออนั่นแหละมันจะมีเวลาใส่
เร็วคุณนาย
สูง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  ได้แล้วได้แล้ว
สีฟ้าสีฟ้า ครบแล้วครบแล้ว
ตอนนี้เราเป็นกำลังใจให้สีชมพู
สูงสูงเออสูง เออ
สีเขียวครบยังคะสีเขียว
ใส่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  ใส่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 พอแล้วพอแล้วใส่เลย
ตอนนี้เหลือสีน้ำเงินกับสีชมพู
กางเกงก็เอามาคืนด้วยนะคะ
สีน้ำเงินกำลังหาว่าใส่กางเกงแบบไหน ตอนนี้สีน้ำเงินกำลังลงอยู่สีน้ำเงินกำลังลง
เออ
ตีสูงสูงตีสูงสูง
อยู่
เอาใส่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  ลงแล้วลงแล้วเออ พอแล้วพอแล้วจับมาลงจับมาลงเออ
สีชมพูหมดยังคะสีชมพูหมดยังคะ
หมดยังหมดยังหมดแล้วหมดแล้ว
ตอนนี้เรารอ สีน้ำเงินอยู่นะคะตอนนี้เป็นกำลังใจให้สีน้ำเงินอยู่นะคะ สีน้ำเงินยังเล่นกับสีแสดนะคะ
พี่อูค่ะคืนกางเกงด้วยค่ะพี่อูคืนกางเกงด้วยค่ะ คืนกางเกงด้วยค่ะ
หยิบเลยหยิบเลย
มาเร็วเร็วเร็ว
หยิบเสร็จตั้งนานแล้ว
โอเค
โอเค
ถึง3ให้กว่าชีวิตนะคะจากมา ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะพี่โอ๊คทีเลยค่ะ
วิ่งประกบ
พี่ค่ะพี่ทีค่ะเรียนเชิญค่ะ
จำได้
และ สองมือค่ะพี่เก๋ค่ะ
จำได้ไหมคะลูกทีมของท่านได้ไหมคะ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับ
ประธานสมาคมแม่บ้าน
พี่ๆก็มาให้กำลังใจลูกทีมนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะท่านแรกค่ะโอ้ยคนแรกเลยนะคะ
ยิ้มสวยๆนะครับยิ้มสวยๆตอนนี้ตากล้องของเรากำลังเก็บภาพนะครับ
แล้วก็พี่หัวค่ะตอนนี้
พี่เอ๋ค่ะ
แก้วนะคะวิ่งแทงขวดนะคะแล้วก็ใส่กางเกงกระเตงลูกโป่งนะคะ
เนื่องจากการให้รางวัลของเรา เราให้รางวัลที่ความสำเร็จนะครับเราไม่ได้ให้ที่ความเหนื่อย <laughs> ความเหนื่อยไม่มีแต้มเลย
เชิญสุดท้ายแล้วต่อไปจะเป็น
ข
ลำดับต่อไปจะเป็นลำดับ
อแสดงความยินดีกับ สีน้ำเงิน
น้ำเงินโอ้อาจารย์ ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย
แหม สีเหลืองสีเหลืองออกนอกหน้านะ
ฝั่งประชุม เริ่มมีการให้กำลังใจ
ครับเรียนเชิญสาวงามผู้อัญเชิญรางวัลนะครับ ขอแสดงความยินดี
เรามีรางวัลเลยนะคะ รางวัลเรามีปลอบใจอีกแล้วค่ะปลอบใจสามรางวัลรางวัลที่